คือจริงๆรถคันนี้คือเราแอบไปซื้อเลยแอบไปจองมาเรียบร้อยแล้วเราอยู่ไหนวะ
แอบไปซื้อ เรา น่าจะอยู่ข้างหลัง อยู่กับพ่อแล้วลูกดูดิดูรถพวกเราดิ
นู่นโอ้โห
เต็มหมดแล้ว
คนไม่ขนาดนั้นจริงอ่ะ อะไรโบ๊ทคันเท่าไหร่เนี่ย
เกือบ200,000สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่พวกเราช่อง
สวัสดีครับทุกคน FADSayong Channel ครับผม
โอ้ยในมือถืออะไรนะ
ถือพวงมาลัยไง
พวงอะไรเฮ้ยเอาไปไหว้พระ
ทุกคนต้องเห็นจากปกคลิปแล้วว่ามันคือการที่เราจะซื้อรถ
คือจริงๆรถคันนี้คือเราแอบไปซื้อเลยแอบไปจองมาเรียบร้อย
แอบไปซื้อ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อหรือว่าไม่ได้คิดว่าจะซื้อคันนี้แค่เรารู้สึกว่าเราไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้
ใช่ ตอนแรกเริ่มจากอยากซื้อสายพาน
อยากซื้อสายพาน
แล้วศูนย์เนี่ยมันอยู่ก่อนผ่านไปมอแล้วมีวัน
เราก็เลยจอดดูเล่นๆ
หนึ่งผมจอดดูเล่นๆเรียบร้อยเลยเห็นนั้นไม่น่าจอดเลยจอดปุ๊บเสียตังค์ปั๊บ
จริง จอดปุ๊บ
แล้วสรุปวันนี้เป็นวันออกแล้วเราไม่ได้บอกใครเลยคือ
อ่า
ไวมากทุกคนเราก็ซื้อปุ๊บแล้วเราก็จะไปออกกันแล้ววันนี้
ซึ่ง
นี่เอาพวงมาลัย
รถ ที่เราจะออกก็คือเวฟป้า
ป้าแต่
150
นั่นแหละ เว็บป้าธรรมดาเราไม่ซื้อถ้ามันมีธรรมดาวันนั้นไม่โดนเนี่ยไม่เสียตังค์แน่นอน
ใช่เรา
ดันไป X จัสตินซะแล้วเรียบร้อยเลยทุกคนมันเป็นรุ่น limited ที่เขาทำ X กับ JUSTIN BIEBER มันจะเป็นคันสีแบบขาวจั๊วะแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมชอบอะไรขาวๆอ่ะ
ผู้หญิง
ไม่ใช่รถอะไรเนี่ยน่าเกลียดนะวันเนี้ยเรากำลังจะไปรับรถแต่เราหลอกทุกคนว่าเนี่ยเรามีเรียน
ก็เหมือนว่าเรามีเรียนปกติแล้วทีนี้เรารับรถเสร็จเราก็จะกลับมาบ้านเอามาให้
ใช่
คือจริงๆผมรู้สึกว่าคันเนี้ยมันสวยมากมันสวยแบบผมว่าแม่ต้องชอบบิวต้องชอบ
จริง แต่มันแพงมาก
จริง
มอไซค์คันเป็นแสนนะคือทุกคนมาดูกันว่าแม่จะเชื่อไหมว่าคันเป็นแสนเนี่ย
เขาน่าจะเชื่ออยู่แล้วมันสวย
มันสวยมันสวยแต่กูว่าเราจะโดนบ่นตรงที่ว่าซื้ออย่างเงี้ยนะคันเป็นแสน
สม ไม่โดนเชื่อกูคันนี้สวยจริงกูบอกเลย
ก็มีสิทธิ์นะ
เราไม่เคยซื้อรถขาวๆแบบสไตล์นุ่มๆมานานแล้ว
ใช่ ใช่โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะเรียกวินหน้าปากซอยศูนย์อยู่แค่ทางไปมอใกล้ๆก็เดี๋ยวเราเรียกวิน
อันนี้เราเอา GoPro ไปถ่ายง่ายๆ
ใช่เราเลยเอา GoPro ไปถ่ายก็เดี๋ยวเราเรียกวินมาปุ๊บแล้วเราไปเจอกันที่ศูนย์เลยไปทุกคนไปดูรถคันใหม่ของเรากันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่ ศูนย์แล้วนี่รถป้าเต็ม รถเราอยู่ไหนวะ
น่าจะอยู่ข้างหลังอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง
อ๋อ ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูรถผมก่อนนะ เลยครับผม อ๋อโหเจอรถแล้ว โอ้โห ทุกคนดูว่ามันขาวจั๊วขนาดไหน
ขาจัวหน้าเจี๊ยะ
โอ้โห คือมึงยืนข้างนี่คือดำเลยอ่ะมึงดำไปเลยอ่ะมันขาวจั๊วน่าเจี๊ยะ
ก็แน่นอนเนี่ย
นี่ครับ JUSTIN BIEBER นี่แหละเหตุผลที่เราเอาคันนี้ เพราะอันนี้เนี่ยแหละ
ก็
จริงๆปลอกแฮนด์มันก็ขาวนะดูดิ
ใช่ เบาะก็ยังหุ้มไว้อยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ช่างก็คือมาอธิบายการใช้งานรถ
ดิ อธิบายการใช้งานรถ
แล้วก็โอนเรียบร้อยอะไร
เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเดี๋ยวไปคุยที่บ้านอีกทีนึงก็ได้
โอเคทีเนี้ยปัจจัยคือคันเนี้ยคือรถเราแล้ว
เห็นแล้ว ใช่รถเราแล้วตอนเนี้ยจ่ายตังค์เรียบร้อย
ดูนี่
เฮ้ยของมีส่วนร่วมด้วยดิ
ได้
อุ้ยโอ
ขาวจั๊ว้
ยขาวจั๊วอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ขาวจั๊วขาวจั๊วนะเจี๊ยขาวจั๊วนะเจี๊ย
ขาวจั๊วนะเจี๊ยะ
โอ้ย
โอ้ย ไปครับกำลังจะออกแล้วครับ
โคตรเท่เลยว่ะ มาอันนี้เป็นของแถมซึ่งเราได้สองใบนะ
มีของแถมได้สองใบได้สองใบ
ได้สองใบ
แกะดูแกะดูเป็นหมวกขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
บอกเลยว่า สม นี่คือเขาให้ของแถม
แถมนะเวสป้ารังสิตใครสนใจนะมาได้
เราขับไปป่าแล้วได้หมวกกันน็อกมาวันนี้
สีขาวเลยแต่ประมาณนี้ไม่ต้องออกมาแล้ว
ออกมา
โอเคออกมามันก็เหมาะกับสีขาวรถไง
ใช่
ขาวเลยอ่ะ โอ้โห perfect อะไรจะ perfect ขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราออกเอารถออกเลยแล้วกัน
อยู่กับพ่อแล้วลูก
อยู่กับพ่อแล้วลูกเวสป้า
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเอาให้แม่ดูแม่ชอบแน่ดู
ชอบแน่นอน
ดูสีดิ
ชอบแน่นอน
น้องนวลน้องนวลเรียกน้องนวล
ไป Let's go งอเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
โอเคทุกคน โอ้
เฮ้ย
โอ้โหโคตรสวย ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น ครับผม ตอนนี้พวกเราสองคนก็จะถึงบ้านแล้วบ้านถึงบ้านแล้ว ดูดิดูรถพวกเราดินู่นนู่นโอ้จะถึงแล้วขาวจั๊วขาวจั๊ว
เอาดูครับน้องนวลน้องนวลน้องนวล
ขาวจั๊วขาวจั๊ว มาแล้วถึงบ้านแล้ว
เรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้านมึงเข้าบ้านแล้วไปเอากล้องเนี่ย
ไปรอ เขาอยู่ไหนกัน
เข้าบ้านไม่รู้เดี๋ยวกูบีบแต่เรียกเลย บีบแต่
เฮ้ย เฮ้ย
เอาถือไว้ ไปเอากล้องใหญ่มา
จะถือไว้สิ
เดี๋ยวขอตั้งก่อนตั้งขาตั้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเขาชอบมาดูแล้ว
ไปจริงเลยฮะ
คนอะไรขนาดนั้นจริงอ่ะ
ครับไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไร
ก็กลับจากเรียนมา
โอ้เอ็มไปไหน
นี่ไงเอ็ม
อะไรโบ๊ท
นี่ไงเอ็ม
ไม่จะบอกนะเอา โบ๊ทมึงมั่วปะเนี่ย
อะไร
เอารถใครมาฮะเอารถใครมา
นี่ ไม่แล้วทำอะไรกันอะสองคนนั้นอะ
ก็เมื่อเช้า โบ๊ทไปเอ็มไม่ใช่หรอ
อะไรเมื่อเช้าก็นั่งวินไป
เอาเอ็มหายอะ
เอ็ม อันไหนเอาไป
ฮะ
เอ็มอันไหนเอาไป
เอาเหรอ
ใช่โบนั่งวินไปเมื่อเช้า เนี่ยเอ็มแปลงโฉมเอ็มแปลงโฉม
โอ้ยจะบอกว่าเอาออกรถมาเยอะนะ
ฮะ
สวยปะ นี่เหมือนเดิมเลย
เวสป้าแม่ชอบตรงนานแล้ว แม่ก็อยากได้เหมือนกันแหละ เสร็จโจร
อะไร
เสร็จโจร โจรเอาแน่
เขายืนทำอะไรกันแล้วเขาใส่สีชมพูกันหมดคืออะไรเนี่ยฮะคืออะไรเนี่ย
จะไปเรียบด่วน เราจะไปเรียบด่วน
อ๋อจะไปเรียบด่วนกันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วจะลงไงเนี่ยรถเนี่ย ให้ฟรีเหรอ
ให้ฟรีอะไรไม่ได้ให้ฟรีซื้อรถมาใหม่เนี่ย
เอาจริงเอาจริงเอาเล่นวะเนี่ยบิว
ซื้อมาใหม่
แล้วกี่บาทเนี่ย
ซื้อมาอันนี้ซื้อมา ไม่ได้ฟรีไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นซื้อมา
คันเท่าไหร่เนี่ย
เกือบ200,000
อู้ ทำไมแพงจริงอะ รถคันกระติดเนี่ยนะ200,000เนี่ยนะ
ใช่ เอ้านี่ไงมันยี่ห้อนี้ไง
ก็แม่รู้แต่แม่ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้
เกือบ200,000อะ
ก็ไหนบอกจะเก็บตังค์ไว้ไงแล้วซื้อมาอีกเนี่ย ฮะ
ก็ไม่มีรถใช้อะ ไม่มีรถใช้
เนี่ยหนึ่งคันนั่นหนึ่งคัน
ตัวนี้มันสวย จริงๆอ่ะไม่ได้จะไปเอานะบุ๊กขับผ่านนะแล้วแวะดูปุ๊บสวยจ่ายตังค์เลย
โอ้โหรวยเนาะ
อืม
มีรอยไฟด้วย
เนี่ยซื้อจริงอ่ะไม่เชื่อดูดิดูของนี่ เนี่ยมีเล่มมีอะไรหมดเลย
เอาโบ๊ทเข้าเรื่องเลยชอบใช่ไหม
ชอบใช่ปะล่ะ
ช่วยไหม
ช่วยจ่ายไหม
อ๋อถ้าอยากได้ก็ต้องผ่อนก็ซื้อเอง
เอ้ามีบัวขับสองคนน่ะ
เออนี่ขับสองคนนะ
เอ้ายอมไหม
ใครขับคนนั้นต้องจ่าย
อยากขับด้วยไหม
ช่วยออก
ช่วยออกเท่าไหร่
100
100โอเคยังดีช่วยออก
นี่เอาเท่าไหร่ก็แม่
อันนี้บิว100อ่ะไดช่วยออกเท่าไหร่
ไดช่วยออกเท่าไหร่
ไดช่วยออกเท่าไหร่
100
ไหนช่วยออก100
เออเห็นไหมอย่างเงี้ยยังดียังได้ขับอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เบาะอันนี้ไม่ใช่เบาะจริงนะเบาะจริงอยู่นี่
ว้าว
เฮ้ยมันสวยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมือเลอะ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  มันขาวมาก
มันขาวจนหน้าวาดรูปเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอาไปรับใส่ให้หน่อยดิรับใส่แบบว่าถนอมสี
แต่ว่าโอ้ยเบาะมันขาวแบบขาวสวยอ่ะ
ไม่
ขาวก็ดีอ่ะ
มันไม่เหมือนที่กูคิดไว้วะเห็นไหม
นั่นดิ
ยืนลุมกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ชอบไง
กล้องหน้าดีกว่า
แต่แบบนี้ใครจะค่าขับอ่ะ
ฮะก็ผมซื้อไว้ขับกับบาสไงสองคน
แป๊บนึง
แบบนี้ใครเขาจะกล้าครับ
กูซื้อไว้ขับกับบาสสองคน
เขากลัว
เขาพูดอะไรกันครับ
มันนั่ง
เฮ้ยทุกคน มันไม่เหมือนที่คุยกันไหมเนาะ
ไม่ใช่ละใช่ไหม
เออใช่มีลายเซ็นจัสตินด้วยนะ
ดู
อยากวะ
รู้จักใจเคยเห็น
นี่
เนี่ย
เขาเรียกว่า X จัสตินมีคันเดียว
มีลายไฟด้วย
มีคันเดียว
สำหรับแบบคันนี้เลยให้เท่าไหร่
อุ้ยเต็มมันไม่ชอบ
แสดงว่าถูกใจมาก
ถูกใจ
ถูกใจมาก
อ่ะ
ถูกใจ
ฮะ
เต็ม10 เท่าไหร่
มากเกินไป
ให้10 บวก
อู้แสดงว่าถูกใจมาก
ถูกใจกันหมดเลยครับ
อ่ะถามไหนเต็ม10เท่าไหร่
เต็ม10
เต็ม100เลย
โอ้โหนี่ให้ 100
โอ้เต็มร้อย
เฮ้ย
อ้าวแม่เชื่อปะไม่ได้ผ่อนคันเนี้ย
นั้นผ่อน ฮะ
สด
ซื้อสด
เอ้า
ซื้อสด
เฮ้ยจริงอะ
จริง
ซื้อสด
แสนกว่าเลยนะ
200,000
เฮ้ย200,000อะ
แต่ไม่รู้จริงนะว่า
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง 200,000
แล้วน่าคิดว่าแบบอ่ะเกือบแสน
เออ ผู้หญิงไม่รู้ว่าเวป้าเขาฮิตกัน
เออ
ไม่แต่เข้าใจว่ามัน 6-7 หมื่น
รู้ ว่าฮิตรู้ว่าสวยเลยแหละแต่ก็ไม่คิดว่าราคาจะถึงแสนกว่า
ใช่ แต่แม่ก็ชอบนะเวป้าแต่แม่ไม่รู้ว่าแบบจะแพงอะไรขนาดนี้ไงถูก
ถ่ายมุมข้างหน้าบ้างดีกว่า
ล
ถูกใจใช่เลย
องขับปะ
อุ้ยลองอีกแม่ยิ่งชอบ
ทุกคนสรุปผมไม่โดนด่าครับ
เพราะแม่ชอบ
ซื้อมาถูกใจ ถูกใจนะเพราะคนไม่ได้จ่ายถูกใจ
อุ้ย มีบ้านมีรถอุ้ยครบเลยอ่ะ
ครบมีอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิมีบ้านมีรถยนต์
perfect perfect ทุกอย่าง
มีรถเครื่องอุ้ยมีแฟนด้วยโอ้โห
โอ้โห perfect perfect
โอ้โห
ถ่ายโกโปรไปด้วย
ขาตั้งเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้าไปปะ รถมันแบบ
ซิ่งเลยพี่
โอ้โห
เธอ
คือพูดตรงๆว่ารถมันน่ารักมากอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
จริง
แล้วคนอ่ะ นี่ดู
บอกกับคนหน้า
เสียง
คนหน้า
ว้าวยื่นมากล้องเลย เป็นไงเท่อะ
สวย
ไม่ถึงรถ
ได้
แม่ซื้อไปคันนึงได้ไหม
เฮ้ยฮะ
ดูดิ
อะไร
เขาอันนี้เงินบาทนั่นแหละแต่เขาขับเป็นคู่กันแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาเหรอเอาไงว่าต้องมาต้องหาคู่ก่อนเดี๋ยว
แม่ซื้อ
ดู
ซื้อให้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ย
จริง ถ้าหาคู่เลยแม่ซื้อให้เลยเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวก็มองว่าพี่วัดมีแฟนเพราะว่าเห็นแก่เงิน
คันหนึ่ง เออ
ไม่ แม่ซื้อแค่คนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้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 
เฮ้ย ดูดิมีอีกคันนึงไม่คือแบบมันต้องมีกันคนละคันดิถ้ามีคันเดียวมันแย่งกันใช้อ่ะ
มันจะสวยเนาะ สวยเนาะ
สวย
เฮ้ยแต่แม่เป็นก็
อีกคันนึงเอาสีธรรมดาก็ได้ไม่เอาสีแบบนี้เอาแบบนี้มันแพง
โอ้ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อน
อุ้ยแม่ซื้อให้คันนึงแม่บอกฮะเอาดี
เฮ้ย
ซื้อป่ะ
เฮ้ยแต่สวยจริงนี่
เอาอีกคันปะ
ไป
เอาใช้ที่ระยอง
อุ้ยไม่เอา
ซื้อให้โบ๊ทเหรอซื้อให้ปะซื้อให้ปะของขวัญ
ฮะ
ของขวัญบาส
ของขวัญมาเนี้ยแม่บอกให้มีแฟนก่อนจะซื้อให้
ไอ้บาสมึงรีบหาเลยเดี๋ยวนี้มึงจะหาไหม
ด้วย ไม่หา
ไม่เดี๋ยวเขาหาว่าพี่บาสมีแฟนเพราะเห็นแก่ตังค์
เฮ้ยไม่เกี่ยว
มันคือของขวัญรับลูกสะใภ้
สมมติมึงมีรถปุ๊บอะสองคันมึงหล่อปุ๊บมึงหาเพิ่มอีก
คิดว่า ไม่คิดว่าคนที่เป็นแฟนบาสต่อไปนี่จะเป็นลูกสะใภ้เลยเหรอ
อุ้ย
ไม่คิดว่าบาสจะเปลี่ยนบ้างเหรอ
อุ้ย
แรงนะ
แรงเนาะ
แรง
หลอกเล่นหลอกเล่น
ให้แม่ลองขับแม่ลองขับ
อ่ะแม่ลองขับ
ดูรองเท้าแม่
ขาถึงป่ะขาถึงป่ะ
ขับเลยขับเลยมันเลอะไปแล้ว
ถึงนี่ โอ้ยรองเท้าแม่สีม่วงเลยนะ
มันเลอะไปแล้ว
โอ้ยแม่ขับได้แม่อยากซิ่ง
เปิด
เอ้ยไหน
ใช่
โอ้
ระวังล้มนะ
โอ้
บ้าซ้อนเหรอ
รุ่นไหนแล้วรุ่นไหนแล้วแม่ขับได้
ไม่เอาไม่เอาไปเลย
ดูก่อน
เฮ้ยเข้านะแม่
ว่าแม่ขับไปถึงหัวโค้งเลยแม่ขับ
เท่ว่ะ
เข้า เฮ้ยดูว่ามันเหมาะกับผู้หญิงอะ ไหน มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา
มันคือเวสป้าขับ
เราไม่ได้เลือกสิ่งนี้เลย
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
ไหน
เขาชอบมันเกินไปว่ะ
มันเหมาะ
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
เราจะไม่ได้ขับนะคันนี้
เดี๋ยวเขากลับ
เฮ้ยแต่เราจะไม่ได้ขับนะเว้ย
เขาจะขับกลับ
เรามีรถหนีเที่ยวแล้ว
ใช่ เรามีรถหนีเที่ยวแล้ว ต่อไปเราจะได้ไปไกลกว่าหน้าหมู่บ้านแล้ว
หนีเที่ยวบางแสนกับมอเตอร์ไซค์1
<laughs>
วัน
ไหน รถคันเนี้ยมันทุกได้
บิว แจ๋วอ่ะ
เดี๋ยวอะ
ชอบไหม
แม่ซื้ออีกคันนึง
ฮะ
โอ้จะไว้ใช้คนละคัน
ทำไมหน้าจริงจังอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ชอบจริงดิ
แต่สวยมาก
แม่ซื้อให้บ้านอีกคันนึง
ฮะเดี๋ยวดับเครื่องจอดขาตั้งก่อนเดี๋ยวมันล้มเฮ้ยได้ชื่อคลิปใหม่แล้วของเราอ่ะพี่บิว
ก็เอาลงปุ๊บดับเลยเนี่ยดับเลย
เอาเหรอ 1 วันกับน้องขาวนวล
ใช่
ใช่หนึ่งวันกับน้องขาวนวล
จะไปไหน
แจ๋วไปไหนก็ได้
โอเคทุกคนตอนนี้
โอเคทุกคน
น้องนวลเราน้องหยองจากไปน้องนวลมาแทนเพราะจริงน้องหยองอะที่เอาจริงเราไม่ได้ใช้เพราะมันใช้งานลำบากแล้วก็เราอยู่ในหมู่บ้านด้วยไงที่เหตุผลอะ
คันนั้นน่ะซื้อมาตอบสนองความต้องการเรา
เสียงดัง ใช่เวลาเราออกไปซื้อของกินนอนคืนเนี่ยคือแบบเกรงใจเขาด้วยแล้วอันเนี้ย ซื้อคันนี้มามันเสียงไม่มี
ไว้ใช้งานเลย
ใช้งานขับง่ายไม่ได้เมื่อยแบบนั้นคือไม่ใช่ว่าไงคือเราหมดยุคไปแล้วเราหมดยุคความชอบไปแล้วอันนั้นถือว่าเราเคยมีไปแล้วคือจบแต่อันเนี้ยเราเอาไว้ใช้งานของจริงผิดคาดนะทุกคนคือสรุปเขาชอบเขาไม่บ่นอะไรเลยทั้งสิ้น
สนองไปแล้ว เออ จริงๆมันก็สวยจริงแหละมันแบบมันออกของผู้หญิงไง
ใช่ แต่ถ้าแม่รู้ความจริงคือเราแอบเอาตังค์แม่ไปซื้อแม่เขาจะว่า
จริง
เฮ้ยแต่เรามีสิทธิ์ได้คันเดี๋ยวไปเป่าหูตอนจบคลิปแต่มันไม่ได้สีนี้ดิมันหมดแล้ว
ฮะ ไม่เป็นไรซื้อสีดำขาวดำ
อ๋อสี
น้องขาวดำ
ไม่ถ้าใครอยากให้มีคันกดไลค์
ขาวดำ โอ้ถ้าใครอยากให้มีอีกคันกดไลค์
เออจริง กดไลค์
กดไลค์ใครอยากให้มีอีกคัน
จริง ถ้าไลค์ถึง
10,000 ไลค์
10,000ผมเอาอีกคันเลย
ผมเอาอีกคันเลยถ้าไลค์
อีกคันหนึ่งน้องขาวน้องดำเป็นยินน้องยินหยาง
เอาน้องจัง
จริงถ้ามี 10,000 ไลค์ผมเอาอีกคันหนึ่งเลย
น้องยินหยาง
น้องหยินหยางชื่อน้องนวลไม่เอาละเป็นหยินกับหยางโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผิดคาด
ใช่ป่ะแม่ซื้อให้จริงมั้ยเนี่ย
ซื้อจริงไหม
ชอบเขียวเหนียวซับแล้วเหรอ
ไม่ได้มันต้องแบบ
สีดำนี่มาหยินหยางไงขาวดำขาวดำ
ยินหยาง เออเหมือนฝาแฝดอะอะไรที่มันอยู่คู่กันอะยินหยางอะ
โอเคใครชอบใครชอบกดไลค์กดแชร์ใครชอบกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
แล้วกดไลค์กดไลค์
กดไลค์กระทืบมาเลยครับ ฝากติดตามน้องคันใหม่ด้วยนะครับ
คันนี้ไม่ได้แต่ง
คันนี้ไม่แต่งก็ขับอย่างนี้แหละ
ไม่แต่งขับอย่างนี้แหละเดิม
ขับอย่างนี้แหละเท่แล้ว
ก็แค่นี้ก็สวยจะแย่
ๆใช่
ใช่คือจัสตินบีเบอร์อ่ะไป เจอกันคลิปหน้าครับ 10,000 ไลค์ผมจัดอีกหนึ่งคันใครอยากให้ผมซื้อให้ดูกดไลค์มาแน่จริง
ไม่เอาบัฟเลยเหรอ
ก็เอาแบบคันดำไง
ชื่อพี่บาส
เอา
เฮ้ย
อะไร
อ๋อได้ไปเลยอันนี้จัสตินบีเบอร์สีขาวลายไฟใช่ไหมของผมเป็นสีดำลายไฟแล้วกัน
มีปะ
ไม่มีแต่
สีดำ ไม่มีแต่ซื้อสติกเกอร์สั่งทำสติกเกอร์มาแปะได้
ไม่มีอ่ะ ได้จัสตินลายไฟ
คันเดียว
มันจะเป็นโอกาสมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม10,000 ไลค์เนี่ยแต่ผมอยากได้ว่ะ
ทุกคนสานฝันให้บ้านหน่อย
แต่ถ้าไม่ถึงหมื่นผมก็ไม่ซื้ออยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อไง แต่ถ้าถึง10,000 ไลค์อ่ะมันก็มีพอพิจารณาแต่ผมให้คำสัญญาไปแล้วอ่ะถ้าถึงขึ้นมาจริงๆอ่ะ
เนี่ยแม่มันตรงเนี้ย รถมันสูงอ่ะ
ก็ต้องซื้อใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องซื้อ
ไม่
แต่ผมก็อยากได้
มันให้เตี้ยลงกว่านี้รถมันจะ
แค่นี้แหละทุกคนไปละ